คนซื้อไม่มีปัญหานะครับผมคน มีปัญหาไม่ได้ซื้อนะซื้อไปแล้วเขาได้อะไรนะครับเนี่ยผมสตาร์ทรถแล้วนะครับการสั่นของตัวเครื่องเนี่ยมันน้อยมากเรามีการบรรทุกหนักบรรทุกหนักจากอะไรล่ะกันชนหน้านี่แหละนะครับเขาขับมาด้วยความเร็วเนาะเบรกเดิมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเอาไม่อยู่จากแปดวิเราอาจจะเบรกที่ห้าวิ สี่วิ สวัสดีครับ Art Ford Insight ผมที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับผมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่ง สามปีซ้อนกำลังจะเข้าปีที่สี่นะครับแน่นอนว่าลูกค้าที่ซื้อรถกับที่เนี่ยนะฮะต้องได้อะไรมากกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับเพราะว่าการที่เราจะเป็นโชว์รูมอันดับหนึ่งมันต้องมีอะไรที่เหนือกว่าชาวบ้านเขานะฮะฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง Art Ford Insight ด้วยนะครับแน่นอนวันนี้ครับอยู่กับผมอยู่กับรถหล่อๆอีกเช่นเคยนะฮะ และคันนี้เป็นรถที่มีเขาเรียกว่าทำแบบเนี้ย ในรถรุ่นนี้นะครับคันแรกนะครับแรกๆเลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือรถคันนี้เป็นรถที่ตัวท็อปที่สุดในคลาสนี้นะครับ Ford ทำรุ่นนี้ออกมานะฮะหลายท่านอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับรุ่นนู้นรุ่นนี้ในแบรนด์อื่นๆแต่ Ford เขามองว่ารุ่นนี้ อยู่ในคลาสของเขาคนเดียวไม่ได้มีคู่เปรียบเทียบแบบโดยตรงนะครับ ไม่ได้มีคู่เปรียบเทียบแบบโดยตรงแต่แค่จะมี คู่เปรียบเทียบแบบทางอ้อมเนาะนะฮะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะครับ Everest Platinum นะฮะราคาปัจจุบันนี้นะครับบวกเพิ่มจากเดิมมามาแล้วนะครับ ห้าพัน บาทบวกอยู่นั่นแหละนะครับบวกทุกๆปีนะฮะเป็นราคา สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็ ถึงแม้จะเพิ่มทุกปีแต่ก็มีลูกค้าที่ยัง สนใจในรถรุ่นนี้และก็ยังจับเป็นเจ้าของอยู่เรื่อยๆนะครับราคาเพิ่มไม่ได้ มีผลกับกลุ่มคนที่ซื้ออยู่แล้วนะฮะคนซื้อไม่มีปัญหานะครับผมคนมีปัญหาไม่ได้ซื้อนะเป็นอย่างนี้ทุกวงการนะครับเหมือนผมผมก็จะชอบไปมีปัญหากับวงการอื่นนะซึ่งเราก็แน่นอนแหละคือมันก็มีเขาเรียกว่ามีเสียงแตกแยกกันเนาะคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีเนาะอ่ะพูดถึงกลุ่มคนที่ชอบแล้วกันนะครับ เขาก็จะต้องมองอยู่แล้วต้องมีการหาข้อมูลในรถรุ่นนี้นะครับว่าเอออะไรที่มันตอบโจทย์กับเขาซื้อไปแล้วเขาได้อะไรนะครับแน่นอนมาดูเครื่องยนต์ก่อนนะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มันตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์กับคนกลุ่มไหนเนาะนะครับมาครับ อ่ะ เครื่องยนต์ของ Platinum คันนี้นะเป็น สามจุดศูนย์ วี หก นะครับการที่เขาทำเครื่องยนต์เป็น วี หก อ่ะนะฮะ มันจะได้ความเงียบของตัวเครื่องยนต์นะครับการสั่นสะเทือนของตัวรถเนี่ยมันจะลดน้อยลงไปเนาะนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับแล้วดูที่ตัวเครื่องนะว่ามันแทบจะไม่มีการสั่นเลยนะครับนะ ขออนุญาตนะฮะ นี่ เห็นไหม เนี่ยผมสตาร์ทรถแล้วนะครับ การสั่นของตัวเครื่องเนี่ยมันน้อยมาก น้อยจนถึงแทบจะไม่สั่นเลยนะครับ เพราะว่าเขามีการวางเครื่องยนต์เป็นแบบตัว V เพื่อที่ให้มันมี balance ของการกระจายน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยมันดีมากที่สุดนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็นเครื่องยนต์สี่สูบอะมันจะวางเป็นแบบ แถวเรียงนะ เดี๋ยวดับเครื่องแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาใหม่ <laughs> นะฮะ อ่ะ คือโดยปกติแล้วนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ bi-turbo อ่ะมันวางเป็นแบบแถวเรียงนะฮะ ซึ่งเมื่อเวลาเราสตาร์ทอ่ะมันจะมีไอเขาเรียกว่านะตัวข้อเหวี่ยงมันจะเหวี่ยง แล้วมันจะทำให้ตัวเครื่องยนต์อ่ะมันเกิดการสั่นนะครับ แต่พอทีเนี้ยเขาวางวางเป็นแบบ V อาการสั่นมันก็จะน้อยลงไปนะครับ แต่ว่าไอ้ข้อเหวี่ยงมันมีอยู่แล้วนะฮะ เทอร์โบหนึ่งลูกนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ เป็นแรงบิดที่สูงมากนะครับ แต่จริงๆตัวเนี้ยนะครับ จุดเด่นของเขาเลยคือตัวแรงบิดเนาะนะครับ เพราะว่าการที่คนเราจะซื้อเครื่อง Platinum วี หก ไปเนี่ย สามพัน วี หก เนี่ยนะครับ เขาต้องมี activity บางอย่างนะครับ ลากบ้านลากรถลากเรืออะไรพวกเนี้ยนะฮะ เพราะโดยปกติแล้วอ่ะรถ สามพัน วี หก เบนซินดีเซลตัวเนี้ยนะครับ มันไม่ใช่รถคันแรกของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับ คนที่จะซื้อรถคันแรกอ่ะเขาไม่มาจับต้องอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะ จะจะเป็นคนที่เล่นรถมาก่อน อาจจะเป็นกลุ่มออฟโรดนะครับ กลุ่มลากที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะฮะ นี่แหละ ตรงเนี้ยแรงบิดเขาเนี่ยจะไปตอบโจทย์กับลูกค้าในกลุ่มนั้นนะครับผม ทีนี้ตัวแรงบิดเขาเนี่ยมันจะมีหนึ่งความพิเศษคือ ที่เขาเรียกว่า flat torque นะครับ หมายถึงว่าโดยปกตินะครับ หกร้อย นิวตันเมตรแรงบิดเนี่ยนะครับ มันจะทำออกมาสูงสุดที่หนึ่งรอบเท่านี้เท่านี้ สมมุติยกตัวอย่างถ้ามันออกมาที่รอบ สองพัน นะครับ ปล่อยแรงบิดออกมาสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตร พอ สองพัน ปุ๊บมันตกทันทีนะฮะ อันนั้นคือรถทั่วไปนะครับ แต่พอมาเป็น Platinum วี หก นะครับ มี flat torque มันจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ ลาก หกร้อย นิวตันเมตรเนี่ยไปถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบนะครับทำให้มีอัตราเร่งหรือแรง torque แรงบิดเนี่ยที่ ใช้งานได้ยาวนานกว่ารถทั่วๆไปนะครับผมนี่คือจุดเด่นเขานะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับในตัวห้องเครื่องก็ยังจะเป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับพัดลมหน้าเครื่องเป็นไฟฟ้าเนาะระบบ Electronic Brake Booster ที่เอาเข้ามาใช้ควบคุมพวก Adaptive Cruise Control ระบบขับเองเบรกเองพวกนี้ก็ยัง คงเดิมเหมือนตัวท็อปทั่วๆไปนะครับผมแต่สิ่งที่ ตัว Platinum เขาปรับเปลี่ยนมานะครับคือท่ออินเตอร์นะครับเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมกาไฟอ่างน้ำมันนะครับเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมที่ป้องกันสนิมด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ Platinum วี หก ได้มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับอ่ะประมาณนี้นะในห้องเครื่องสำคัญก่อนไปติดโช้คค้ำฝากระโปรงด้วยนะครับผมติดทุกคันกับ ซื้อกับผมนะฮะ อ่ะง่ายง่ายๆเลย ทีนี้นะครับมาดู ชุดแต่งกันเลยดีกว่า เพราะว่าคือคันนี้ต้องบอกก่อนว่าแต่งแบบที่เรียกว่า คือครบเซตของสุลต่านหรือวัยรุ่นดูไบแต่รูปทรงมันออกมาเป็นวัยรุ่นออสเตรเลียนะครับ แต่ด้วยของแต่งแล้วนะครับ ที่ลูกค้าจ่ายเพิ่มเข้ามานะฮะผมแล้วก็แต่งแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าน้อยมากนะครับที่จะเห็นกันนะครับ กับ Everest เนาะนะครับ ซึ่งชุดเหล็กเนี่ยก็จะไปอยู่กับรถกระบะซะเยอะนะครับอ่ะ ทำอะไรบ้างนะครับ แน่นอนเลยหลักๆ คือสีที่ลูกค้าไป wrap เพิ่มนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ไม่ได้มี อยู่ในแคตตาล็อกของ Ford อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าซื้อรถสีเดิมแล้วก็ไป wrap ใหม่นะ ซึ่งข้อดีของการ wrap นะครับ ป้องกันริ้วรอยจากสีเดิมด้วยนะครับ สีเดิมคือเป็นปราการด่านแรกก่อนที่มันจะไปสัมผัส กับตัวสี body รถนะฮะ นี่ก็เป็นข้อดีนะ นอกจากเราจะเปลี่ยนสีได้บ่อยได้รถสีที่ถูกใจแล้วนะครับ ก็ยังเป็นกรอบป้องกันได้นะครับ อ่ะมาถึงจุดหน้ากันนะฮะ คือกระจังหน้าเนี่ยผม แทบจะไม่ต้องพูดก็ได้ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนที่ซื้อรถ Ford ก็ต้องเปลี่ยนเกือบทุกคันนะครับร้อยคันต้องมี เก้าสิบเก้า คันที่เปลี่ยนนะฮะ แต่กระจังหน้าเนี่ยก็เลือกได้เนาะจะเป็น Ford แบบนี้ หรือจะเป็นรูปม้า หรือจะเป็นแลนดอนอะไรพวกนี้เลือกได้นะครับ แต่เมื่อเราใส่หน้าเหล็กเข้ามา อันเนี้ยเหมาะที่สุดแล้วนะครับ คุมโทนสุดๆนะครับก็คือ Ford สีดำแบบนี้นะครับ เข้ากับทั้งรถ เข้ากับทั้งสีกันชนนะฮะนะ มีอะไรอีกนะครับ ไฟหน้าก็เป็น Matrix แอล อี ดี เนาะที่เปิดปิดให้อัตโนมัตินะครับ calibrate หามุมองศาให้อัตโนมัตินะครับ ไฟสูงติดอัตโนมัติ ดับให้อัตโนมัติ เมื่อมีรถวิ่งสวนมา มีคนเดินผ่านมา ไฟสูงดับให้นะครับผมนะฮะ ระบบช่วยขับขี่ที่ผมบอกไป Adaptive Cruise Control ขับตามคันข้างหน้า วิ่งเบรกตามคันข้างหน้านะครับกะระยะตามคันข้างหน้า อันนี้ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับผมนะฮะรวมถึง ช่วยเบรกฉุกเฉินเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ไม่ว่าจะเป็น ของหรือสิ่งมีชีวิตนะครับ อย่างเช่นตากล้องผมในจุดนี้ถ้าเกิดเขายืนอยู่ตรงนี้แล้วรถวิ่งมารถมันเบรกให้ทันทีนะครับรถมันเบรกให้เลยนะผมลองมาแล้วนะครับผมกับรปภนะฮะหัวทิ่มกันไปเลยทีเดียวนะครับอ่ะ ใช้อะไรได้อีกนะครับเซ็นเซอร์นะครับรอบคันใช้ได้ปกตินะครับผมอ่ะที่ทีนี้มาดูกันชนตัวนี้นะครับ ก็ รถทรงต้องบอกว่าคันนี้เป็นทรงนี่เลยนะทรงออสเตรเลียเนาะเพราะว่าผมจะเจอแนวทางการแต่งแบบนี้ตามประเทศออสเตรเลียนะครับ นะฮะ จะต้องมีการเข้าป่าลุยปะทะกับจิงโจ้นะครับนะก็ใส่กันชนหน้าเหล็กซะนะเพราะว่าจิงโจ้สมัยนี้ก็เล่นกล้ามนะนะครับผมกันชนที่ใส่เข้ามานะครับเป็นตัวของ Outlander นะครับผมอันนี้ก็จะป้องกันได้ทั้งด้านล่างด้านบนตัวครอบไฟอ่าเขาเรียกว่าตัวกรอบไฟหน้าเนี่ยป้องกันได้หมดเลยนะครับรวมถึงฝากระโปรงก็มีคานป้องกันให้นะครับเลือกที่ชอบลวดลายที่ชอบ บอกผมได้เดี๋ยวผมหามาให้นะครับถ้ามันมีนะก็ไม่ใช่แค่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวแบรนด์อื่นเราก็สามารถใส่กับ Everest ได้หรือใครที่เห็นแบบนี้นะครับแล้วอยากไปใส่กับรถกระบะก็ทำได้นะครับรถ Ford Ranger ทุกๆรุ่นก็สามารถใส่ตัวกันชนหน้าแบบนี้ได้นะครับอ่ะกล่อง Adaptive อยู่ข้างในนี้นะครับใช้งานได้แน่นอนปกตินะครับด้านล่างมีกันแข้งนะครับ ป้องกันด้านล่างเนาะป้องกันอ่างน้ำมันป้องกัน เพลาขับอะไรต่างๆนานานะครับเมื่อเวลาเราเข้าป่าเข้าออฟโรดนะครับมันก็ต้อง มีการปะทะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ติดเพิ่มเข้าไปก็เป็นข้อดีเนาะเป็นเกราะป้องกันให้เราได้นะครับนะเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายเสียตอนเขาเรียกว่าเสียเงินติดตอนนี้ดีกว่าไปเสียเงินซ่อมนะครับนะโอเค โดยรวมก็ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ด้านข้าง คือแต่งตามวัยรุ่นดูไบทุกอย่างนะครับ ทั้งโช้คเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าไม่ได้โหลดเนาะด้านหน้าเขาไม่ได้โหลด แต่ว่าด้านหลังมีการโหลดลงครึ่งนิ้วนะครับ เพื่อให้ทรงมันสวยนะฮะ อ่ะโช้คของลูกค้าคันนี้นะครับ ของคุณมาร์กก็ ใส่เป็นตัวท็อปสุดนะปัจจุบันนี้ Profender T-Way นะครับ ตัว T-Way เนี่ย ต้องบอกก่อนเดี๋ยวเกิดความสงสัยว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนโช้คนะครับ แน่นอนเรามีการบรรทุกหนัก บรรทุกหนักจากอะไรล่ะ กันชนหน้านี่แหละนะครับ มันน้ำหนักเยอะนะครับผม เปลี่ยนโช้คนะครับ เพื่อที่ให้มีการขับขี่ที่ดีขึ้น การแข็งตัวของโช้คเนี่ยมันก็จะดีกว่าโช้คเดิม เพราะว่าเมื่อโช้คเดิมมันไปเจอน้ำหนักที่มากขึ้น แล้วเราขับตลอดทางไกลเนี่ย แรงเหวี่ยงเขาเรียกว่าอะไรนะ การโยนของตัวรถอะมันจะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนโช้คนะครับ โช้คเนี่ยมันก็จะ มีความแข็งที่มากกว่าตัวโช้คเดิมของโรงงานนะครับ แถมยังสามารถปรับทั้ง การยุบนะครับ แล้วก็การยืดขึ้นของตัวกระบอกโช้ค ซึ่งปกติแล้วอ่ะตัวปรับแปดปกติหรือ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันก็จะปรับได้แค่จังหวะ จังหวะขึ้นยืดกลับอะครับ rebound นั่นเอง แต่ทีเนี้ยมันจะปรับได้ทั้งลงจังหวะยุบจังหวะขึ้น พร้อมทั้งปรับความเร็วได้อีกต่างหาก ความนุ่มความแข็งก็ยังปรับได้อีกนะครับ ซึ่งมันก็เหมาะกับการที่แต่งออกมาให้มันรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับผมนะฮะ ซึ่งตัวโช้คเนี่ยก็โอเค ทั้งเซตเขาก็จะมีพวกลูกหมากกันโคลงมีปีกนกปรับองศา อยู่แล้วในเซตเขานะครับอ่ะ ก็เปลี่ยนเพื่อให้มันจบแล้วก็ขับได้ในระยะยาวทีเดียวเลยนะครับ ล้อยางนะครับ ล้อจริงๆแล้วล้อคันนี้เป็นล้อเลนโซ่เนาะเลนโซ่ตอนนี้เขาก็ทำ flow forming มาแล้วนะครับ ล้อ flow forming ที่ผมบอกไปหลายๆคลิปข้อดีก็คือว่านะครับ มันมีน้ำหนักเบานะครับ มันไม่ ทำให้รถหนักขึ้นเนาะด้วยเราใส่กันชนเหล็กเข้าไปแล้วนะครับ น้ำหนักมันเพิ่ม เราก็เลยทำใส่ล้อเนี่ยที่มันมีน้ำหนักเบาเพื่อลด ลดการแบกของ ตัวรถด้วยนะครับ แบกน้ำหนักของโช้คด้วยนะครับ ใส่กับยางนะฮะ เวลาเราขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ การสะเทือนเนี่ยมันจะส่งแรงกลับไปที่โช้คเนาะทำให้โช้คมันเกิดความร้อนนะครับ ถ้ามันมีน้ำหนักเยอะนะ มันจะเกิดความร้อนได้ง่าย การขับขี่เนี่ยมันจะเพี้ยน เขาเรียกว่าอะไรนะ การทำงานของตัวโช้คมันจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องขับไกลจริงๆแหละนะฮะนะครับผม แต่ว่าโอเคแล้วก็ลดนี่ลดนั่นลดหน่อยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ยังได้ความสวยด้วยแต่หลักๆแล้วเขา สวยล้วนๆเลยนะครับ แต่งเพราะว่าชอบอยากได้แบบนี้นะคุณมาร์คเลยนะครับผมอ่ะยางโตโยอาร์ทีนะครับโตโยอาร์ทีนะ ก็ตอบโจทย์ที่สุดกับ ลักษณะนิสัยของ ผู้ขับขี่นะผมแต่สิ่งที่สำคัญนะฮะแต่งแนวนี้นะครับต้องใส่ด้วยเหรอ เบรกนะครับคือเหตุผลนะครับที่ต้องใส่เบรกนะครับแน่นอนคือรถมันแบกน้ำหนักเยอะเนาะ ยกตัวอย่างเหมือนรถบรรทุกเลยนะผมยกตัวอย่างเป็นรถบรรทุกหรือรถกระบะก็ได้ที่บรรทุกของหนักๆนะครับ เขาขับมาด้วยความเร็วเนาะเบรกเดิมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเอาไม่อยู่แต่ไม่ได้บอกว่าคันนี้มันหนักถึงขั้นนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ยังทำงานได้ดี ยกตัวอย่างนะครับเราขับเข้ามาในระยะร้อยเมตรเนาะความเร็วเท่าๆกันนะครับ ปกติแล้วร้อยเมตรเนี่ยเราจะใช้ ระยะเวลาเบรกอยู่ประมาณเกือบสิบวินะตีสักแปดวิแล้วกันนะครับแต่ทีนี้เมื่อเราใส่เบรกที่มันมี performance ที่ดีขึ้นหรือจานเบรกที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ จากแปดวิเราอาจจะเบรกที่ห้าวิ สี่วิซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะครับทำให้ระยะเบรกเรามันสั้นลงนะครับผมและถ้าด้านด้านหน้าเรามันเป็นหน้าผา หรือมันเป็น ทางด่วนพระรามสองดีกว่าอ่ะหรือถ้ามันเป็นทางด่วนพระรามสองอ่ะ เราเห็นปุ๊บเราเหยียบเบรกปุ๊บระยะเบรก มันก็สั้นโอกาสที่เราจะไปถึงจุดเกิดเหตุพระรามสองมันก็น้อยนะครับนี่คือข้อดีของการเป็นเบรกนะฮะเป็น Brembo Panamera นะครับผมอ่ะเลือกสีได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยแต่คันนี้แน่นอนแหละดำมาขนาดนี้แล้วเบรกจะเขียวมันก็แปลกๆนะครับอ่าโอเค บันไดเปลี่ยนนะครับ ยังไงคันนี้ก็ต้องมีการลุยแน่นอนลุยแบบหนักด้วยนะฮะ บันไดเปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กนะครับของ Hamer นะครับผมก็คุมโทนไปเลยนะครับคันนี้ก็โดยรวมๆแล้วก็ดำสุดๆสุดใจนะครับผมอ่ะด้านหลังนะครับช่วงล่างเอเวอเรสต์นะครับด้านหลังเนี่ยเขามี คือต้องบอกว่าเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นรถ เอส ยู วี เลยนะไม่ใช่ พี พี วี แล้วนะครับแต่ว่า คือรถลักษณะเนี้ยบ้านเราเนี่ยเขามีการ เรียกเก็บภาษีเรียกจดทะเบียนเป็นรถ พี พี วี แต่จริงๆมันคือ เอส ยู วี นะครับที่เป็นรถอเนกประสงค์ได้ด้วยนะครับผม ช่วงล่างเขาก็เลยใส่มาเป็นวัดลิงก์ นะเป็นรถช่วงล่างที่ดีที่สุดนะตอนนี้ในรถคลาสนี้นะไม่ได้ข้ามไปราคาแบบสามล้านห้า สี่ล้านขึ้นไปเอาแค่ราคาที่มันใกล้เคียงกันนะครับผมช่วงล่างเป็นวัดลิงก์นะครับเก็บรอยต่อสะพานได้ดีดึงตัวรถในขณะที่เราวิ่งด้วยความเร็วเข้าโค้งด้วยความเร็วเนี่ยให้ยึดติดอยู่กับพื้นถนนได้มากที่สุดนะครับรถไม่โยนไม่โคลงเคงนะครับอันเนี้ย คือรถเขาเรียกว่าลักษณะนิสัยของรถ เอส ยู วี เลยนะครับผมคนนั่งแล้วมันไม่เมาอ่ะนั่งหลังไม่เมานั่งหลังสบายที่สุดอ่ะนี่แหละครับคือแนวแบบ เอส ยู วี นะครับผมนะ มาดูต่อนะครับด้านหลังนี่ขาดไม่ได้ท่อนะครับก็ยังต้องมี เสริมสิ่งที่มันทำให้เราขับ แล้วมันที่สุดนะคือเสียงนะครับเสียงท่อก็ใส่มาเป็น Akrapovic นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูว่าเสียงมันจะลั่นขนาดไหนนะฮะ เนี่ยครับก็เป็นเสียงของท่อที่แต่งนะครับซึ่งแน่นอนว่าท่อตัวนี้เป็นท่อ เจ ที ซี นะแต่ว่าเรามีการเอาปลายของ Akrapovic มาครอบนะครับเพราะว่ามันจะดูสวยและก็ดูแบบ คือดูเป็นท่อรถซิ่งรถแข่งอะนะครับเห็นไหมปลาย Akrapovic นะครับแต่เสียงที่ออกมา อย่างที่ได้ยินนะครับมันไม่ได้ลั่นขนาดนั้นมันจะให้ความเป็นแบบ ถ้าเอาแน่นอนแหละคนที่ซื้อรถรุ่นนี้ผมว่า ต้องทัน นะครับ Super โฟร์ ซี บี สี่ร้อย นะครับ เอ็กซ์ เจ อาร์ พวกเนี้ยนะฮะเสียงจะออกมาเป็นแนวๆนั้นเลยนะครับผมนี่คือท่อ Akrapovic นะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันสักนิดนึงคือด้านหลังนี่เดิมหมดเลยนะครับผมนะฮะแต่ว่าด้านหลังตรงเนี้ยนับสเกิร์ตก็ใส่เป็น เอ เค ซี นะฮะ เปิดสิมีอะไรไหม นะครับ มีแน่นอนนะครับของที่เราส่งคืนนะฮะ หนักมากนะครับ ก็ คืนลูกค้าให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่า ห้องโดยสารตอนหลังตั้งแต่แถวสองจนถึงแถวสามสามารถใส่ของได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับผมเยอะมากจริงๆนะฮะ ชอบชอบเลยนะครับเดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อรถกับผมเยอะๆนะผมก็อยากจะซื้อคันนี้บ้างนะครับนะฮะก็อยากได้อยู่นะแต่ก็หาลูกค้าเพิ่มก่อนนะครับอ่ะฝาท้ายไฟฟ้านะครับมีกันหนีบมีกันหนีบ อ่า ก็ตีกลับได้ด้วยนะครับความปลอดภัยครบทุกอย่างนะครับผมรถคันนี้อ่ะปิดอีกทีนึงมาดูภายในกันนิดนึงนะครับภายในคันนี้คือ สิ่งที่หลายๆท่านชอบ Platinum นะครับเลือกซื้อ Platinum นะเพราะว่ามันมีตรงนี้นะฮะ ข้างในเลยครับคือตัวระบบ โฟร์ เอ หรือตัวที่ทำให้เราขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัตโนมัตินะครับรถเขาจะมีหน้าที่คำนวณให้เราเองนะฮะ ไม่ว่าเราจะ ขับทางเรียบหรือว่าทางลูกรังขึ้นเขาลงหินลงน้ำลงห้วยต่างๆเนี่ย ถ้าเราเปิด โฟร์ เอ รถเขาจะจัดการให้เราเองเลยว่าตอนนี้มันจะต้องขับสี่ หรือเปล่าหรือว่าขับสองและในกรณีบางและในอีกกรณีหนึ่งคือขับสี่อยู่แล้วแต่ว่าขับสี่ที่ล้อหน้ากี่เปอร์เซ็นต์ล้อหลังกี่เปอร์เซ็นต์ โฟร์ เอ ตรงนี้ทำงานให้หมดเลยนะครับผมอ่ะ นี่นะครับขึ้นรถสิ และแน่นอนว่านะครับคันนี้ตัวเบาะของ Platinum นะครับเขาก็มี Memory Seat นะครับให้เรา สามตำแหน่งนะครับผมพร้อมกับตัว Welcome Seat นะครับที่ เราขึ้นรถมาแล้วเรากดสวิตช์ปุ๊บนะครับเบาะเขาจะเดินหน้าให้เราสองนิ้วนะฮะ ในกรณีที่เราจะลงรถเช่นเดียวกันนะครับดับเครื่องเบาะถอยหลังให้เราสองนิ้วนะครับผมนะฮะ จากตำแหน่งที่เรา เซฟไว้นะครับนี่นะฮะอ่ะสตาร์ทดูสิ มีอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดการตั้งค่านะมันต้องเปิดมันต้องเปิดด้วยนะครับไอตัว Welcome Seat นะครับ ภายในก็สวยงามนะครับตัว Ambient Light มีครบทุกจุดนะครับซึ่งแน่นอนว่า Ambient Light เนี่ยนอกจากมันจะสวยนะครับมันยังมีข้อดีเนาะ อย่าง ถ้าใครเคยขับรถเข้าที่มืดบ่อยๆนะครับ เราจะหาปุ่มสวิตช์นู่นต่างๆ นานา หรือที่เปิดประตูเนี่ยไม่เจอนะครับ ambient light เขาก็เปรียบเสมือน ไฟนำทางให้เรานะครับ ให้เราหาจุดต่างๆเจอนะฮะนี่คือ ambient light นะครับประโยชน์ของเขาเนาะนะครับผมอ่ะหน้าจอกลางเป็นหน้าจอใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับผม Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับ มี Navigator ด้วยนะฮะนี่นะครับ กล้องก็มีให้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมมุมปรับได้กล้องเลนส์วายได้นะครับ กล้องหลังได้หมดเลยนะฮะนี่แอร์แยกซ้ายขวาเนาะก็ครบหมดนะครับ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะฮะจบทุกอย่างตรงนี้แล้วคันนี้นะครับสองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันบาทนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะกันนะครับสำหรับ Everest Platinum คันนี้เนาะนะครับผมก็ถ้าใครที่ต้องการนะครับ รถแบบนี้หรือว่ารถรุ่นอื่นที่อยู่ในเครือ Ford นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเบอร์ด้านล่างเบอร์ผมเอง Art Ford Insight นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม Art Ford Insight ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วเนาะ สวัสดีครับ